สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้ก็ทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ประเทศไทยจะได้รับฟังวิสัยทัศน์ของประธานบริหารของบริษัท Google ค่ะ ซึ่งนับเป็นธุรกิจอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นอินเทอร์เน็ตที่คนไทยใช้มากที่สุดเช่นกันนะคะ การจัดงาน Big Tent เนี่ยนะคะจัดกันมาหลายประเทศทั่วโลกค่ะสำหรับปีนี้นะคะคุณอีริกชมิดจะมาพูดถึงเรื่องของการประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตในสังคมไทย พร้อมๆกับผู้บริหารในหลาย ๆ ธุรกิจนะคะเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูในรายละเอียดกันค่ะ อีริก ชมิดประธานบริหารของบริษัท Google อีกหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลในวงการอินเทอร์เน็ตโลก ก่อนหน้านี้เขาเคยบริหาร Google ในตำแหน่ง ซี อี โอ อีกทั้งยังเป็นเบื้องหลังทีมที่ปรึกษาประธานาธิบดีโอบามา ในเรื่องการออกแคมเปญทางการเมืองต่างๆ เคยได้รับการจัดอันดับมหาเศรษฐีโลกโดยนิตยสารฟอร์บด้วย นายอีริกเดินทางมาประเทศไทย ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการใช้อินเทอร์เน็ตกับบุคคลหลายวงการ พร้อมแนะนำว่าไทยควรเร่งพัฒนาอินเทอร์เน็ตไร้สายผ่านมือถือให้มีความเร็วสูงขึ้นจาก สามจี เป็น สี่จี เพิ่มสัดส่วนการใช้มือถือเพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้มากขึ้น เร่งพัฒนาบุคลากรด้านซอฟต์แวร์ และพัฒนาธุรกิจเกิดใหม่ โดยในระดับภูมิภาค ไทยก็ยังตามหลังสิงคโปร์และมาเลเซีย หลายๆ วงการยอมรับว่าอินเทอร์เน็ตมีอิทธิพล เช่นการประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตกับงานทางด้านการท่องเที่ยวไทย
จริงๆ แล้วอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ เรามาประยุกต์ใช้ในในทุกๆด้านก็คือว่าการเพิ่ม online content บนโลกโซเชียลมีเดียเพราะ online content ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีผลต่อการ search ทั้งสิ้น โดยเฉพาะ Google ซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น power of search อยู่แล้วเนี่ยถ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีอยู่ใน Google นะคะมันก็จะมีผลต่อการ search จริงๆ และอยากที่จะให้ทุกท่านนะคะช่วยกันแชร์ ช่วยกันแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ในทุกๆ online content นะคะ
แนวโน้มคนไทยจะใช้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตผ่านโทรศัพท์มือถือมากขึ้น ซึ่งหมายถึงเราจะใช้ชีวิตกับอินเทอร์เน็ตทุกที่ทุกเวลา และยิ่งทำให้เราเข้าใกล้ความเสี่ยงมากขึ้นในเวลาเดียวกัน เพราะอินเทอร์เน็ตนั้นก็คือโลกใหม่ที่กว้างใหญ่ไพศาล สังคมไทยจึงต้องเตรียมพร้อม รู้เท่าทันเช่นกันค่ะจากคำกล่าวของประธานบริหารของ Google นะคะจะทำให้เราเห็นว่าจากนี้ไปค่ะอินเทอร์เน็ตก็จะเริ่มมามีอิทธิพลมากขึ้นจากเดิมที่มากขึ้นอยู่แล้วนะคะและความจริงนั้นก็จะถูกเปิดเผยมากขึ้นหลังจากที่เราใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะก็คงจะเป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะที่เราจะได้เห็นการประยุกต์ใช้อินเทอร์เน็ตกับชีวิตประจำวัน แล้วก็เรื่องของธุรกิจค่ะเอาละค่ะช่วงท้ายนี้นะคะไปติดตามข่าวอื่นๆในช่วงของพาเหรดไอทีโดยน้องแปมค่ะส่วนดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับข่าวเที่ยงไอทีได้ใหม่ทุกวันอังคารและพฤหัสบดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ Motorola ซึ่งตอนนี้เป็นบริษัทลูกของ Google เปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ Moto G ค่ะ เน้นเป็นสมาร์ทโฟนพอใช้ในราคาเอื้อมถึง ราวเครื่องละ หกพัน บาท กับหน้าจอ สี่จุดห้า นิ้ว Android สี่จุดสาม กล้องหลัง ห้า ล้าน กล้องหน้า หนึ่งจุดสาม ล้าน ความจุ แปด หรือ สิบหก กิก เปลี่ยนฝาหลังและฝาหน้าได้เพียบค่ะ บริษัท Google จดสิทธิบัตรสิ่งประดิษฐ์ใหม่ เป็น แทททู สติกเกอร์แปะผิวหนัง ที่ทำหน้าที่เป็นไมโครโฟนไร้สายเชื่อมกับมือถือ โดยให้แปะไว้ที่คอค่ะ จะทำให้ได้ยินเสียงพูดชัดเจนขึ้น และที่สำคัญสามารถตรวจจับปฏิกิริยาผิวหนัง ใช้เป็นเครื่องจับเท็จได้ด้วยค่ะ